ฮะ ก็ เพลงต่อไปที่จะร้องนะครับ
ทำไมต้องยืนไปข้างหลังด้วยวะ
อะไรนะ
ข้างหน้ามีอะไรครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้มาเดี่ยวเดินมาบอกว่าไฟไม่ตกหน้า
มาเดี่ยวอีกแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ไหมฮะ
ก็งานสุดท้ายนะครับวันนี้
นี่เล่นมุกไปนี่ใครมีใครเก็ตบ้างไหมเนี่ย
เอามาเดี่ยวโชว์ตัวนะ
โอเค เพลงต่อไปนะฮะก็เป็นเพลง cover เพลงใหม่ ที่ จะมาเล่น ก็ ยังไงฮะขอมี iPad ไหมฮะขอ iPad สักนิดนึง คุณแบงค์ฮะ iPad ผมอยู่ไหนครับ Dead air ฮะ Dead air
มีแต่ iPad ครับไม่มีไฟล์
มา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  มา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 
เพลง
มามา
ก็เป็นเพลงอกหักอีกแล้วนะฮะเพลงนี้ ชีวิตมีแต่เพลงอกหักนะฮะ แต่เพลงนี้ยังไม่ได้ร้องไห้ครับเพราะเพลงมันเพิ่งออกมาเร็วๆนี้เองฮะ
นอกจากจะจำเนื้อไม่ค่อยได้แล้วนะฮะสายตายังสั้นด้วยต้องขออภัยสักนิดหนึ่ง แต่มีการลงทุนนะนี่ทำเองนะเนี่ย ก็ เชื่อว่าทุกคนร้องได้ครับเพลง
เชื่อว่าผมก็จำคอร์ดไม่ได้เหมือนกันครับ
ตัวใครตัวมันนะครับเพลงนี้ และมันจะไม่ รักครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกวันที่นี้ และเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจ ว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง
ลมตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะฮะ
คนเราไม่นั้นต้องมีเหตุผล ว่าเรารักกันเพราะอะไร ดอกไม้ที่ยามที่บานไม่มีใครถามว่าทำไม เมื่อคนเราต้องเลิกต้องรา ดอกไม้โรยราเป็นเพราะอะไรมีคำถามมากมาย ที่ค้างใจ ทำไมมีใครทำฉันให้ดีเดิม ความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนในทุกๆวันที่มี เวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง เพียงช่วงหนึ่งในใจ ฉันนั้นได้มีเธอ เธอเรื่องราวมากมายในชีวิตฉัน รักคงอยู่เสมอ ต้องพาจากกัน ลึกๆภายในของหัวใจ เธอยังจะอยู่ตรงนั้น ไม่มีใคร ทำฉันให้ดีอย่างเดิม และความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนในทุกๆวันที่มี เวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจ ว จากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง ฉันไม่มีวันจะอยู่ รักเธอได้เลย